I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you better.
โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมโอเคคลิปนี้เราเปิดมาแบบบิ๊กไบค์นะครับผมนะฮะบิ๊กไบค์นะนี่สายสายคลาสสิกครับผมนะหลังจากไม่ได้ออกทริปนานนะฮะวันนี้ก็เป็นวันชิวๆนะฮะขอออกทริปบิ๊กไบค์สักหนึ่งคลิปครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปเขาใหญ่กันนะครับผมนะชิวๆหานั่งคาเฟ่จิบกาแฟกับอากาศอบอ้าวฝนฝนวันนี้เรามาสี่คันครับผมนะโรเยอร์สองแล้วก็ฟอร์ซ่าแล้วก็ triumph ของผมนะไปชิวๆสำหรับสายบิ๊กไบค์ครับผมนะติดตามได้ครับผมคลิปนี้ออกทริปอีกแล้วครับผมนะฮะเขาใหญ่แค่ปากซอยนะครับผมนำทีมโดยอ้นโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะครับผมนะน่าจะถึงสักประมาณเที่ยงเที่ยงเที่ยงกินข้าวเที่ยงพอดีฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะตามตามทางครับผมนะเออช้างเต้นครับช้างเต้นช้างโยกโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมนะกี่กิโลนะเจ็ดสิบห้ากิโลแล้วเออครึ่งทางเดี๋ยวเราจะจอดแวะปั๊มพักสักประมาณสิบสิบห้านาทีก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับผมนะตอนนี้ก็เวลาสิบโมงพอดีเออชิวๆอ่ะเดี๋ยวเราจอดแวะปั๊มข้างหน้าก่อนตอนนี้อยู่ที่ด่านขุนทดเออรถแบบอย่างวินเทจอ่ะโอเคคนเยอะจ้าคนเยอะจ้านี่เรามาแบบสี่คันนะครับผมนะสายคลาสสิกนะครับผมนะอ่า
เอ้ใส่บอร์ดนั้นมาดิพี่
ลืมลืมใส่เบาะให้เมียนั่งครับผมนะเมียก็นั่งเหล็กไปนะครับผมนะเออฮะ
นี้มันไม่ร้อนหรอ
แม็กอุ่นๆ โอเคครับตอนนี้เราก็ พร้อมเดินทางแล้วครับผมนะพักรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดินทางกันต่อเหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบโลอ่ะเออชิวๆนะฮะกับอากาศ นะฮะหน้าร้อนนะ รู้กันอยู่ แต่ว่า ได้พลังน้ำท่อมมา โอ้ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วครับผมนานๆออกทริปทีครับผมนะโอ้โหสุดยอดเลย อย่างเซียนอ่ะ ร้อนแจ้ โอเคครับสำหรับใครที่รอดูคลิปรถป๊อปครับผมนะ ติดตามได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้มา สาวก บิ๊กไบค์ triumph ดีกว่านะครับผมนะสายคลาสสิกอ่ะ ชิวๆนะ โอเคไปกันต่อเรื่อยๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับผมนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ ขึ้นมิตรภาพแล้วนะ ใกล้ถึงแล้ว ชิวๆ ไปเรื่อยๆ รถเยอะชิบหายว่ะวันอาทิตย์ วันหยุดด้วยนะครับผม รถเยอะจัดเลยครับผม คนไปเที่ยวเยอะนะครับผมนะโอ้โหดูอย่างยาว เรามอไซค์เราก็มุดไปแล้วกันนะครับผม รถอย่างเยอะ โอเคครับตอนนี้บรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ไอ้เหี้ยเหมือนจะฝนจะตกนะครับผมนะ โอ้โห กันเลย ไอ้เพิ่งตก ยังไม่ เที่ยวเลยครับผมเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาทางเขาใหญ่แล้วครับผมนะ มี ฝนตกโปรยปลายนิดหน่อยครับผม ยังไม่ถึงกับหนักแต่ว่าฝั่งนู้น น่าจะหนักแล้วครับผมนะโอ้โห มืดมาเลย โอ้โหฝนตกครับผม หาที่กินข้าวกัน เย็นลู โอ้โหนี่ ร่องรอยของน่าจะฝนตก น่าจะ ตกได้สักพักแล้วหยุดแล้วนะครับผมนะถนนก็เริ่มแห้งแล้ว ถือว่าเราโชคดีอยู่นะครับผมนะเออ มายังไม่เจอฝนหนักนะครับผมเจอแต่ฝนแบบโปรยปลายร่องรอยฝน โอเคเดี๋ยวเรา ขี่หาร้านข้าวนั่งกินพักเหนื่อยสักนิดหน่อยเดี๋ยวเราจะพาไปคาเฟ่นะครับผม คนมาเที่ยวเยอะนะครับผมวันหยุดนะ คนเยอะมาก บรรยากาศโคตรดีอะครับเพื่อนๆโอ้โห แบบ ไม่มีแดดอะเออ ไม่มีแดดแบบกลิ่นแบบ ปนฝน นิดๆอื้อหือกลิ่นแบบ ธรรมชาติสุดยอดโอโซนอย่างดีเลย อย่างชอบอ่ะ อันนี้เราก็เข้ามาในเขาใหญ่นะครับผมนะ ดูวิวดูวิวให้ดูวิว สุดยอด คนอย่างเยอะ ฮะ เขาให้จอดนั่น คือ ดึง โอ้หนัก เรามาเนี่ยฮะ ทีมงาน เราหาร้านข้าวว่าสรุปว่า มาผิดร้านใช่ไหม
Okay.
เยี่ยมจริงๆครับผม สุดยอดเลย นี่คนแบบมหามหาศาลนะคนคนเยอะที่ถ่ายรูปแบบไม่รู้ว่า เยอะหรือเปล่านะครับผมนะแต่ว่าที่ถ่ายรูปมีแต่ขาวๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ฮะดูแบบบรรยากาศ บรรยากาศแบบ อื้อหือนะ ขึ้น ขึ้น บรรยากาศเป็นไงฮะ
ฮะ สวย
บรรยากาศ
ดี
ดีมากครับ
ดีมาก หมายถึงบรรยากาศดี ฝนไม่ตก อากาศเย็นสบาย
ดีมากครับบรรยากาศดีมาก ดู อันนี้ครับเป็นช่องสั่งอาหารใช่ไหมเนี่ย โอ้นี่ดูทางเข้า โอ้โหดูทางเข้าแบบ อย่างได้อะเออ ทางเข้าประมาณสี่กิโลนะครับผมนะ เดินขึ้นร้านนะฮะดูครับบรรยากาศ อย่างได้เอามาถ่ายรูปกันเยอะๆ โอ้โหดูครับบรรยากาศ โอเค ยอดอะ ดูเมนูว่า มีอะไรกิน ดูครับเมนู เย็ดลู เนี่ยนี่เราก็ลงมาข้างล่าง นี่เราได้ชาไทยสั่งนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับผม นะฮะใครไปนั่งทำอะไรมาเนี่ย ดูฟ้าแบบครึ้มฝนนะเออ รสชาติเป็นไง
ก็อร่อย ก็สมราคา ร้อยหกสิบ
เหมือนกินน้ำเปล่าครับผม
เอาน้ำแข็งกลับบ้านด้วย
คือไม่มีอะไรเลยครับผม เหมือนเหมือนชงชาแล้วใส่
เราไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกเขาเอาหวาน
ใส่น้ำเปล่า
ว่ามันมีน้ำตาลให้ใส่
โอเคครับตอนนี้เราก็ออกมาจากคาเฟ่แล้วนะครับผมเราจะเดินทางไปที่อีกหนึ่งร้านครับผมเย็ดโล มืดตึ๊บเลย ฝน โอ้ว่าแม่งไม่รอดแน่เลยชิบหาย คาเฟ่เมื่อกี้โดนเป็นร้อยหกสิบบาทครับผมนะเหมือนกินน้ำเปล่าครับผมนะพูดตรงๆ เหมือนกินน้ำเปล่า ไม่มีอะไรเลยครับผมนะโอ้โห คือแบบ ซื้อ เสพบรรยากาศถ่ายรูปนะครับผมนะคือ พวกเครื่องดื่มนี่ไม่น่าจะเน้นนะครับผมนะราคาก็มาตรฐานเขาใหญ่นะครับผมนะ แก้วละ ร้อยห้าสิบหกสิบขายวันหนึ่งน่าจะรวยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ร้านข้าว โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ อีกหนึ่งคาเฟ่ครับผมพอดี ติดฝน
ไปนี่นะไก่
ฝนตกพอดีครับผมนะมาถึง เปียกนิดหน่อยเดี๋ยวเรานั่งแบบรอให้ฝนมันซานิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะ เดินทางกันไปต่อ
เนี่ยติดฝนกันเดี๋ยวเสร็จจากนี่ก็
บรรยากาศก็ประมาณนี้
วันนี้ก็เข้าโครงการฝากลูกไว้กับยายอีกแล้วนะคะ ฝากลูกไว้กับยายหนึ่งวัน ยายบอกว่าไม่เป็นไร ยายดูไหว กลับไปก็ติปหนักๆ คนบาปอ่ะ ฝนตกไม่พอ อาหารไม่มี คลิปคนบาป
โอเคครับตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับผมนะดูฟ้าเปิดแบบบรรยากาศอย่างได้อะครับผมบรรยากาศแบบโคตรชิลอ่ะเออ ภูเขา สุดยอด สูตรอะโอโซน โอ้โห ดูคาเฟ่ ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> เขาพามาชิบหายนี่ฮะบรรยากาศแบบ โคตรชิลอะ สุด โอเคครับแล้วเราไป ร้านต่อไป ครับผม ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะครับผมนะ ดีดหลังแน่ ขี้ตมดีดหลังแน่ครับผม โอเคครับผม เจอกันที่คาเฟ่อีกแห่งหนึ่ง โอเคครับพวกก็พามาเข้าป่าเข้าดงนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าคาเฟ่อะไรวะเนี่ย เข้าป่าเข้าดงมา เออ สายแคมปิ้ง โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับผมนะชื่อว่าชื่อว่าคาเฟ่อะไรวะ โอเคนะ ก็คน เยอะเหมือนเดิมนะดูให้ดูคน เยอะจัดอะ คนเยอะจัด เข้าไปถ่ายรูปตรงนู้นนะ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับผมนะ อันนี้สั่งน้ำกินแป๊บ
สางผมก่อนแป๊บนึง
โอเคเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะฮะนี่ นี่อันนี้ร้านคาเฟ่สั่งเราก็บรรยากาศแบบโอ้โหร่มรื่นมากครับผม ชิวๆอ่ะมี ทานน้ำมีบรรยากาศ ริมน้ำ เล่นได้น้ำตกเลยว่ะ โอ้ลงไปเล่นได้นะครับผมเนี่ยดูดูเขาลงไปเล่น เป็นไงฮะ
ครับ
บรรยากาศเป็นไงฮะ
ดีมาก ธรรมชาติมากเลยสุดยอดครับ
ยอดนะ บรรยากาศได้เลย
ใช่
โอเคครับเดี๋ยวนั่งแป๊บนึงเดี๋ยวก็ กลับเดินทางกลับตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วที่หาย ถึงบ้านประมาณหกโมงนะฮะ หกโมงนะครับผมไม่น่าจะเจอฝนอีกแล้วครับผมนะ ฟ้าเปิดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวถ่าย ตอนเดินทางกลับอีกทีเจอกัน โอเคครับตอนนี้เราก็ เสร็จพอดี เดี๋ยวกำลังเดินทางกลับครับผมนะตอนนี้ก็สี่โมงเย็นน่าจะถึงประมาณหกโมงชิวๆนะ
คน
คนเยอะทุกที่ครับผมทริปแบบสายลุยครับผมนะ เละตุ้มเป๊ะ
แยกเข้าบ้านเราก็ไปกินข้าวดีต่อใจแล้วเราค่อยแยก ไปได้ไหม เออเอาไป เออ ถ้างั้นเดี๋ยวถึงถ้ารีบเข้าทำไมเสียเงินเป็นหมื่น
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึง ด่านขุนทด อีกประมาณแปดสิบกิโลยิงยาวครับผมนะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้ว โอ้ สัตว์ยาวเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะโอ้โห ถึงบ้านฝนตกครับผม เราขี่มาตั้งนานไม่ตกครับผมนะมาตกอยู่บ้าน เออดีดยันหลังอ่ะดีดยันหัว โอเค โอเคครับ ก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมนะ เดี๋ยวขอตัวไปหากินข้าวก่อนนะครับผมนะไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยนะครับผมนะ ชิบหาย แดกแต่คาเฟ่ครับผมแดกแต่น้ำเออ ฝนแม่งก็ตกอีกเออ มองไม่เห็นด้วยโอเคครับคลิปนี้ก็ ปิดท้าย ประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยว จะไปไหนหรือว่าจะทำรถป๊อปนะ ติดตามได้ครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผมหิวข้าวชิบหายนะครับผมนะเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาก่อนไอสัตว์กล้องเปียกกล้องเปียก เดี๋ยวพังโอเคเจอกัน